ครับก็ขอสวัสดีสมาชิกมวยหูแฮปปี้มวยไทยและท่านผู้ติดตามช่อง YouTube มวยหูแฮปปี้มวยไทยทุกท่านนะครับวันนี้วันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผมมวยหูแฮปปี้มวยไทยมาวิเคราะห์วิจารณ์ชั้นเชิงมวยก่อนชกของรายการศึกมวยไทยเจ็ดสีประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะทำการแข่งขันในเวลาบ่ายสองโมงครึ่งจาก เวทีมวยห้องสองช่องเจ็ดสี ซึ่งผมเองก็จะเดินทางไปพากย์ให้กับซิฟังในเวทีห้องส่งช่องเจ็ดสีด้วยเช่นกันนะครับนะซึ่งสัปดาห์นี้มีมวยชกกันสี่ช่องนะครับนะก็คือช่องวันเสาร์นี้ช่องสาม ส่วนช่องสามสิบหกไม่มีนะครับนะแล้วก็ไปช่องสิบแปด ส่วนวันอาทิตย์ก็สองช่องครับนะวันอาทิตย์ก็สามช่องเหมือนเดิมนะแต่ว่าผมพากย์แค่สองช่องนะก็คือพากย์เฉพาะช่องเจ็ดแล้วก็ปิดท้ายด้วยช่องห้านะครับนะก็ก็ต้องแจ้งกันให้ทราบว่าสัปดาห์นี้ผมพากย์มวยสี่ช่องนะครับนะ ส่วนช่องสิบแปดเนี่ย มันหลังจากที่มวยช่องสามจบประมาณบ่ายสองอ่ะแล้วไปพากย์อีกทีหนึ่งหกโมงเย็นช่วงเวลาสี่ชั่วโมงเนี่ยก็ผมผมยังไม่รู้ว่าในเวทีอ่ะมวยหูเขาจะอยู่กันหรือไม่นะครับนะถ้าเกิดว่ามวยหูคนอื่นเขาไม่อยู่ภาคผมก็ไม่อยู่นะครับนะผมก็ไม่ได้ภาคนะแต่ถ้าเกิดว่ามวยหูคนอื่นเขาอยู่ภาคก็ต้องภาคนะครับผมก็จะภาคให้นะครับนะเพราะฉะนั้นผมจะอยู่ภาคคนสองคนอะไรแบบนี้ก็ไม่มีคนดูเดี๋ยวนี้ก็ดูว่ามันก็ภาคไม่ได้นะครับนะเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกกันตรงนี้ด้วยครับนะเดี๋ยววัน ตอนมวยชกก็รู้แหละเดี๋ยวถึงเวทีวันเสาร์ก็จะสอบถามกันว่าจะอยู่รอสี่ชั่วโมงเพื่อที่จะพากย์ช่องสิบแปดหรือไม่นะครับนะซึ่งผมเองก็โดยปกติก็ไม่ชอบมวยช่องสิบแปดอยู่แล้วนะครับนะเพราะว่าจัดเอาแน่นอนไม่ได้นะครับนะก็เดี๋ยวรอดูกันนะคือช่องสิบแปดอ่ะคนฟังน้อยมากครับนะประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดทั้งหมดนะครับนะสมมติว่ายอดหนึ่งร้อยคนก็ฟังเพียงแค่สิบคนเท่านั้นนะครับนะเพราะหน้าตู้นี่เขาบอกไม่มีกระแสการลุ้นการเชียร์ช่องสิบแปดนะครับ ท่านใดที่ยังไม่มีตัวช่วยครับเดินเข้าตู้ดูว่ายังสู้เขาไม่ค่อยได้นะครับถ้าชอบมวยหูที่พากย์มวยเพียงอย่างเดียวพากย์ในเวทีด้วยนะไม่ลุ้นไม่เชียร์ไม่เล่นการพนันนะครับพากย์ในเวทีทุกคู่ทุกช่องด้วยมีข้อมูลมวยก่อนชกให้โดยละเอียดนะครับนะจังหวะเข้ามวยอะไรต่างๆนี่การันตีว่าไม่เป็นรองใครนะครับนะข้อมูลของผมที่ วิเคราะห์ชั้นเชิงมวยก่อนชกก็เป็นการวิเคราะห์ละเอียดยิบในทุกประเด็นนะครับนะท่านเองก็สามารถนำไปเทียบเคียงกับมวยหูที่ท่านฟังอยู่ว่า การทำงานของมวยหูแฮปปี้มวยไทยกับมวยหูที่ท่านฟังอยู่ข้อมูลมวยก่อนชกใครมีมากกว่ากันนะครับนะส่วนมวยชกแล้วผมก็อยู่ในเวทีด้วยนะครับนะคนอื่นก็อยู่ในเวทีเพราะฉะนั้นก็การันตีว่าใครเห็นอย่างไรก็เห็นอย่างนั้นเช่นกันนะครับนะการันตีว่าเป็นสมาชิกผมนั้นเสียยากนะครับ มวยหู วี ไอ พี พกเครื่องเข้าเวทีก็เดือนละ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับไม่ผ่านกล่องนะการันตีว่าไวกว่าใครในตู้อย่างแน่นอนนะครับนะรายวันก็วันละสามร้อยบาทเกิดถ้าเกิดว่าฟังเฉพาะวันอาทิตย์วันเดียวนะอ่าก็แปดร้อยบาทครับนะสำหรับ วี ไอ พี นะครับนะ ส่วนมวยหูผ่านกล่องก็เดือนละ หนึ่งพัน บาทสัปดาห์ละสามร้อยบาทรายวันก็วันละสองร้อยบาทนะครับนะถ้าฟังเฉพาะวันอาทิตย์วันเดียวก็เดือนละหกร้อยบาท มวยมวยหู วี ไอ พี พวกเครื่องเวทีฟังเฉพาะช่องเจ็ดช่องเดียวก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทมวยหูผ่านกล่องฟังช่องเจ็ดช่องเดียวก็หนึ่งร้อยบาทนะครับนะก็ต้องบอกได้ว่าตอนนี้ ผมได้สั่งอุปกรณ์มาเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดแล้วนะครับนะก็การันตีว่า จะไม่เกิดปัญหาในเรื่องของสัญญาณไม่มีเป็นทุกเจ้านะครับนะช่วงนี้สัญญาณโทรศัพท์นี่แย่มากครับนะอพอเข้าในเวทีคือตอนทดสอบอะทุกอย่างดีหมดเลยแต่พอ เวทีเขาปิดประตูคนเยอะมาใช้สัญญาณพร้อมกันปรากฏว่าสัญญาณโทรศัพท์ไม่ค่อยดีนะครับนะไม่ใช่เฉพาะผมนะ เป็นกันทุกเจ้านะครับเป็นกันทุกเจ้านะบางเจ้านี่ก็ตะเวนหาคลื่นโทรก็โทรไม่ได้ครับนะก็คือในเวทีช่องเจ็ด สัญญาณโทรศัพท์ไม่ดีทุกเครือข่ายนะครับผมก็เลยเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนอุปกรณ์การทำงานใหม่ทั้งหมดนะครับนะเพราะฉะนั้นก็การันตีว่า ไม่มีสะดุดอย่างแน่นอนนะครับนะคือคนที่พากย์มวยในเวที มวยหูเจอปัญหาแบบนี้แน่นอนแต่ถ้าคนที่พากย์อยู่ที่บ้านอ่ะ ยังไงก็ต้องติดครับนะเพราะที่ถ้าเพราะว่าพากย์มวยที่บ้านมันจะมีปัญหาในเรื่องของสัญญาณนะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่พากย์ในเวทีจะมีปัญหาในเรื่องของสัญญาณโทรติดยากนะครับอันนี้ก็ บอกกันนะครับนะก็บอกกล่าวกันว่าถ้าใครถ้ามวยหูคนไหนที่พากย์อยู่ในเวทีจะโทรติดยากนิดหนึ่ง ลายเสียงก็เป็นลายเสียง วี ไอ พี ครับพกเครื่องเข้าเวทีไม่ผ่านกล่องนะครับนะก็เดือนละสี่ร้อยบาทนะครับนะ ชอบแบบไหนอย่างไรก็โทรไปสมัครกันได้เลยครับศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า แปด แปด ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า แปด แปด รีบโทรสมัครกันให้ไวครับนะถึงเวลานี่โอ้โหเร่งโทรกันคือให้บริการก็ไม่ทันนะครับนะผมเองก็วุ่นวายไปหมดนะถึงเวลาเพราะฉะนั้นเวลาว่างๆก็ โทรไปสมัครเลยครับนะจะได้มีเครื่องใช้นะครับแล้วก็เป็นการเขาเรียกว่าประสิทธิภาพการทำงานของทีมงานผมด้วยนะครับนะพอสมัครไม่ได้หรือว่าโทรไปแล้วรับไม่ทันก็มาว่ากันอีกนะครับนะเพราะเวลามีเหลือตั้งเยอะแยะแต่ไม่สมัครไปสมัครกันวันมวยช็อกมันใครก็โทรใครก็โทรบางทีก็รับกันไม่ทันนะครับนะก็ของผมนี่จะเต็มทุกสัปดาห์นะครับนะเต็มทุกสัปดาห์สัปดาห์นี้ก็อยากจะให้โทรไปสมัครกันแต่เนิ่นๆครับนะเพื่อที่จะเข้ามาฟังว่าอุปกรณ์ใหม่นะครับนะเครื่องโทรศัพท์ใหม่ทุกเครื่องนะครับนะเป็นระบบ สี่ ห้า จี ทั้งหมดแล้วนะครับนะเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะระบบเสียงจะเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับก็อยากจะให้สมัครกันตั้งแต่เนิ่นๆเลยนะครับนะ ส่วนท่านใดที่ลุ้นเชียร์น้อยนะครับนะอย่าง อยากจะรู้ราคงราคาหรือว่าอยากจะอยู่ในกลุ่มผมนะอยากจะรู้ว่าผมทำงานแบบไหนอย่างไรนะครับนะอยากอยู่ใกล้ชิดสัมผัสผมก็ ลายเป็นลายพิมพ์ครับเป็นลายพิมพ์นะเป็นลายพิมพ์ที่ผมจ้างเข้ามาพิมพ์ให้เลยนะคนที่พิมพ์นี่ถือว่าเก่งมากนะครับนะเริ่มที่จะจับประเด็นอะไรต่างๆก็ถือว่าเก่งขึ้นมากเลยนะครับนะก็ เข้าฟรีครับเดี๋ยวผมจะปักลิงก์ไว้ให้นะครับนะฟรีนะช่วงนี้นี่ฟรีก่อนนะครับนะตอนนี้ก็มีอยู่หลายร้อยคนนะนะ ก็คือเข้าฟรีนะครับนะมาฟังฟรีแต่ว่ายังได้อยู่สักประมาณสักสองร้อยกว่าคนนะน่าจะตอนนี้น่าจะสองร้อยกว่าแล้วล่ะน่าจะสองร้อยห้า สองร้อยหกประมาณนี้นะเพราะฉะนั้นรีบเข้าเลยครับนะรีบเข้าเลยนะฟรีตลอดนะครับนะ ถ้าจะเก็บเงินเก็บอะไรเป็นค่าใช้จ่ายนี่เดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งแต่ว่าตอนนี้ก็ยังให้ฟรีกันไปเรื่อยๆนะครับนะเพราะว่าผมจ้างคนพิมพ์วันละห้าร้อยบาทนะครับนะถ้าเกิดว่าทำพิมพ์แล้วสมาชิกยอมรับว่าราคาไวพิมพ์ประเด็นสำคัญได้หมดอะไรอย่างนี้ก็จะขึ้นให้เป็น หนึ่งพัน บาทนะครับเมื่อถึงตอนนั้นก็จะต้อง คิดราคากันกับสมาชิกและสำหรับใครที่อยากจะอยู่ในกลุ่มลายพิมพ์ต่อนะครับนะก็ราคาไม่แพงครับนะผมทำก็ราคาทั่วๆไปนะครับอันนี้ก็แจ้งไว้ก่อนแต่ว่าตอนนี้ก็คือเข้าฟรีนะครับนะทุกอย่างนี่ก็ พิมพ์ตามที่ผมพากทุกอย่างเลยนะครับ ก็มาว่ากันที่มวยคู่ที่หนึ่งครับนะเป็นการวิเคราะห์วิจารณ์ตามชั้นเชิงมวยของตามชั้นเชิงมวยของนักมวยทั้งคู่ไม่เกี่ยวกับบริการหน้าเสือเสียงเชียร์หรือว่าข้อมูลมวยหลังชั่งนะครับนะแต่ผมเห็นว่าการที่ผมวิเคราะห์ชั้นเชิงมวยก่อนชกเนี่ยส่วนมากจะแม่นกว่า ตอนที่ไปรู้เห็นในเรื่องของน้ำหนักน้ำหนักในวันชกนะครับนะถ้าเอาเอาเฉพาะฝีมือมวยกันจริงๆจังๆเนี่ยผมดูว่าการวิเคราะห์แบบนี้จะแม่นที่สุดแล้วนะครับคู่ที่หนึ่งครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงมนพระรามสิทธิ์เพชรฉลูกันพัฒนาขฝ่ายนนท์บั้งไฟโก้ช่างนุ่นศรีสะเกษนะครับมวยคู่นี้ก็ชกกันพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสี่ปอนด์ทางด้านของฝ่ายแดงมนพระรามก็คงจะรู้จักกันดีครับอดีตแชมป์หนึ่งร้อยสองปอนด์ของช่องเจ็ดสีซึ่งจะเพิ่งจะแพ้ไปนัดล่าสุดนะครับนะทางด้านของมนพระรามนี่ก็เป็นมวยซ้ายรูปร่างก็ดูว่าจะสูงยาวเท่ากันนะมวยคู่นี้สูงยาวเท่ากันทรงมวยก็ประเภทฝีมือบูบุญเข่าในครับรุกรับได้เก็บกันรุกทำได้ดีมีทั้งนอกปิดในชกวงนอกเก่งกว่าวงในเล็กน้อยนะครับนะคือวงในนี่ก็ไม่ค่อยสู้เข่าในเท่าไหร่นะแต่ว่าช่วงหลังก็มีขวางหน้ามีมาสู้บ้างแต่แต่ว่า ถ้าเจอคู่ชกขวางหน้านี่จะไปไม่เป็นเลยครับนะจะหันข้างนะแต่ว่าบรรยากาศหน้าเสือเสียงเชียร์ชื่อเสียงบารมีมวยของทางด้านมนพระรามที่ช่องเจ็ดนี่ถือว่าดีกว่าทางด้านของคู่ชกเลยนะครับ ข้อมูลทางเทคนิคของมนพระรามอายุ สิบเจ็ด ปี หนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรจากจังหวัดราชบุรีครับกระดูกมวยก็ประมาณสัก สี่สิบกว่าไฟซ้อมอยู่ที่เดชนะครับไปปล่อยใน ห้าสิบ กิโลกรัมเวทชกประจำก็ประมาณสัก หนึ่งร้อยสอง หนึ่งร้อยสาม ปอนด์นะนัดนี้ก็เพิ่มมาเป็น หนึ่งร้อยสี่ เพราะว่าคุมเยอะครับนะที่ผ่านมานี่คุมเยอะทำให้ปลายปลายนี่มียุบมีย่นครับนะปีหกแปดนี่ชกไปแล้วสองครั้งก็ชนะหนึ่งแล้วก็แพ้หนึ่งครั้งครับชกไปที่เมืองกรุงมาทั้งหมดใน ยี่สิบ ครั้งชนะน็อกคู่ชกสามครั้งในยกที่สามกับยกที่สี่นะครับแล้วก็ยังไม่เคยแพ้น็อกใครในเวทีเมืองกรุงมาก่อนนัดนี้ผมก็อ่านว่าทางด้านของมนพระรามน่าจะยืนระยะครบห้ายกไม่น่าจะแพ้น็อกให้ทางด้านของชกในนัดนี้นะครับนะเพราะว่า ยี่สิบ ไฟในเวทีเมืองกรุงไม่แพ้น็อกใครในแสดงว่าธาตุมวยหัวจูเจนถือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มจริงๆเลยนะเคยชกที่ช่องเจ็ดมาทั้งหมดในสิบเอ็ดครั้งนะก็ชนะที่ช่องเจ็ดนี่ถึงเก้าครั้งเลย แล้วก็เป็นการชนะน็อกหนึ่งครั้งในยกที่สามแล้วก็แพ้คะแนนสองครั้งไม่เคยแพ้น็อกใครที่ช่องเจ็ดก็ดูว่าน่าจะดีและที่มั่นคง น่าจะถนัดในการชกกลางวันด้วยนะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายนู้นบั้งไฟโก้ช่างนุ่นศรีสะเกษนะครับบั้งไฟโก้ช่างนุ่นศรีสะเกษนี่ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างก็สูงยาวเท่ากันทรงมวยก็ประเภทฝีมือบูบุญเข่าในรุกรับได้เก็บการอาวุธทำได้ดีมีนอกเป็นไหนชกวงนอกเก่งกว่าวงในนะครับนะแต่ว่าวงในผมดูว่าเฉพาะวงในนี่ดีกว่าทางด้านของคู่ชกด้วยนะครับนะ ดูว่าฝีมือมวยนี่น่าจะดีกว่าทั้งนอกทั้งในครับสำหรับทางด้านของบั้งไฟโก้นะครับ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านของบั้งไฟโก้นี่บั้งไฟโก้นี่ก็ ก็อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนเท่ากันจากจังหวัดมุกดาหารกระดูกมวยนี่ประมาณสัก เจ็ดสิบ ครั้งก็ถือว่าดีกว่านะครับนะก็ซ้อมอยู่ที่ ยโสธรครับปล่อยๆก็ห้าสิบเท่ากันเวทชกประจำก็จะชกเวทใหญ่กว่ามาโดยตลอดนะครับนั่นก็คือชกอยู่ประมาณหนึ่งร้อยห้าปอนด์นะนัดนี้ชกหนึ่งร้อยสี่ปอนด์ก็ดูว่าทำน้ำหนักมาแบบไหนอย่างไรด้วยนะครับนะก็ชกปีหกแปดนี้ชกไปได้สองครั้งก็แพ้ทั้งสองครั้งครับนะชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดนี่สิบสี่ครั้งก็ชนะน็อกคู่ชกนี่สี่ครั้งนะครับนะชนะน็อกคู่ชกสี่ครั้งเป็นการน็อกในยกที่สามกับยกที่สี่และก็เคยแพ้น็อกทางด้านของชกหนึ่งครั้งในยกที่สามนะครับนะซึ่งเกิดขึ้นเมื่อวันที่สองพฤษภาคมปีหกหกนะครับผ่านมาสองปีกว่าแล้วที่ทางด้านของบั้งไฟโก้ไม่เคยแพ้น็อกใครอีกเลยนะครับนะวันนั้นแพ้น็อกก็โดนต่อยลำตัวนะครับนะโดนต่อยลำตัวแพ้น็อกไปนะครับนะซึ่งนักมวยที่ทางด้านของบั้งไฟโก้แพ้น็อกนั้นตอนนี้กำลังเป็นนักมวยดังนะครับนะเพราะฉะนั้นจึงไม่แปลกครับที่ทางด้านของบั้งไฟโก้แพ้เพราะว่า ตอนนี้ นักมวยที่เขาแพ้นั้นกำลังเป็นนักมวยดังแห่งยุคอยู่ตอนนี้นั่นเองนะครับ มวยคู่นี้ก็เป็นนักมวยที่รูปร่างสูงเท่ากันนะแต่ว่าทางมวยนี่แตกต่างกันทางด้านฝ่ายแดงนี่เป็นมวยซ้ายนะมวยนี่เป็นมวยขวาผมเองก็ไปไล่ดูการชกของทางด้านบั้งไฟโก้ครับนะเมื่อชกกับมวยซ้ายแล้วเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับนะก็พบว่าทางด้านของบั้งไฟโก้นี่ชกกับมวยซ้ายมาแล้วสี่คนนะครับนะก็ชนะคะแนนเสือดำนะ แพ้น็อกให้ทางด้านของดอกไม้ไฟในยกที่สามเดินต่อยท้องคนเดียวนะครับแล้วก็ชนะคะแนนแสนสนเล็กแล้วก็ชนะน็อกเพชรพอใจอะไรประมาณนี้นะครับนะเพราะฉะนั้นผมก็เลยอ่านว่าทางด้านของบั้งไฟก็เป็นมวยขวาที่ไม่แพ้มวยซ้ายนะครับนะเพราะฉะนั้นลูกเก่งของทางด้านบั้งไฟก็เวลาชกกับมวยซ้ายนี่ที่ผมดู ทั้งสี่คลิปนี้นะก็คือจะมีลูกเก่งก็คือจะลูกเตะขวาแล้วก็จะถีบซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับนะเตะขวาปุ๊บแล้วก็จะถีบขวาอีกทีหนึ่งทำให้ทางด้านของคู่ชกมวยซ้ายนั้นโต้คืนไม่ทันนะครับนะแต่วืดวาดวืดวาดหมดเลยนะครับนะนัดนี้ถ้าเกิดว่าทางด้านของ ทางด้านของบังไฟโก้ใช้ลูกนี้นะครับนะก็คือ เตะขวาเข้าไปที่ขอบกางเกงแล้วก็ถีบซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับนะแล้วก็วันวนตามเข็มนาฬิกานะครับนะผมเชื่อว่าทางด้านของมนต์พระรามนี่ไล่เหนื่อยแน่นอนนะครับนะแต่ว่าบรรยากาศเสียงเชียร์ต่างๆนี่จะเป็นรองทางด้านของมนต์พระรามคู่ขี้สูสีก็ชูแดงอยู่แล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นทางด้านของบังไฟโก้นี่ไม่เคยชกที่ช่องเจ็ดมาก่อนนะครับนะนัดนี้ก็ต้องดูด้วยว่าจะตื่นเต้นหรือไม่แบบไหนอย่างไรนะครับนะเพราะว่าทางด้านของบังไฟโก้นี่เคยชกรางวัลหนึ่งครั้งนะก็เป็นการชกในรายการเกียรติเพชรนะครับเพชรเกียรติเพชรเมื่อวันที่สามมีนาหกเจ็ดก็ผ่านมาปีกว่าแล้วล่ะนะวันนั้นก็เป็นฝ่ายชนะคะแนนไปที่ อ้อมน้อยนะครับในรายการช่องสามสิบหกนะครับนะเพราะฉะนั้น ในเรื่องของการชกช่องเจ็ดหรือว่าการชกรางวัลนี่บังไฟโก้จะเป็นรองเพราะว่าสิบสี่ครั้งสิบห้าครั้งในเวทีเมืองกรุงชกรางวัลเพียงครั้งเดียวที่เหลือชกกลางคืนทั้งหมดเลยนะครับ เมื่อคู่นี้เมื่อเทียบเคียงในเรื่องของฝีมือมวยแล้วเนี่ย ทางด้านของบังไฟโก้เนี่ยฝีมือมวยนี่จะดีกว่าเล็กน้อยนะครับนะก็คือมีทั้งนอกมีทั้งในนะเวลาประกบในนี่ก็จะขวางหน้ายัดขวางหน้าบิดออกข้างนี่ก็ถือว่าทำได้ดีเลยแต่ว่าสภาพร่างกายจะคุ้นชินในชกรางวัลชกช่องเจ็ดครั้งแรกนี่ผมรู้ว่าเป็นรองนะครับนะและยิ่งถ้าเกิดว่าถอยทางมวยนี่ต้องถอยแน่นอนครับทางด้านของบังไฟโก้นะครับนะส่วนด้านของมนต์พระรามก็จะต้องเดินเตะซ้ายต่อยซ้ายเข้าไปนะต่อยหมัดฟันศอกเข้าไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเข้าทางด้านของมนต์พระรามก่อนผมเชื่อว่าน่าจะออกตัวได้ก่อนนะครับที่จะชอบขวัญช่างยังชอบไปที่นั่นของมนต์พระรามสิทธิเพชรฉลูกันนะครับนะถ้าจะแพ้ก็พลิกในยกท้ายๆแต่คู่ขี้สูสีโอกาสชูชนะก็มีสูงมากกว่าทางด้านของฝ่ายน้ำเงินนะครับ คู่ที่สองครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านกาแฟแดงเพชรเดือดโกดิตะมวยไทยพัฒนาฝ่ายน้ำเงินเด่นเมืองจันทร์ปมงคลอินมวยคู่นี้ชกกันพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยหกปอนด์ทางด้านของเพชรเดือดก็เป็นมวยซ้ายรูปร่างก็สูงยาวเสียเปรียบช่วงชกเล็กน้อยทรงมวยก็เพชรเดินหน้าท้าชนเตะขาเจาะยางตัวฟันศอกลุ้นหล่นหลับนับน็อกได้ก่อนนะครับนั่นเป็นมวยที่ขยันออกอาวุธตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับนะอาวุธมวยก็ถือว่าหนักแรงทุกลูกธาตุมวยนี่ผมดูว่าจะดีกว่าหัวใจนี่คมทางด้านฝ่ายน้ำเงินมิดเลยนะครับข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านเพชรเดือดอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี หนึ่งร้อยหกสิบหก เซนจากชัยภูมิกระดูกมวยก็ชกมาประมาณสัก ห้าหกสิบ ครั้งก็ซ้อมอยู่ พี เค ครับปอนด์ก็ห้าสิบกิโลกรัมเวทชกประจำนี่อยู่ประมาณหนึ่งร้อยห้าปอนด์เท่าคู่แรกนะเท่าทางด้านของบังไฟโก้เลยครับนะปีหกแปดชกไปแล้วสามครั้งชนะน็อกคู่ชกหนึ่งครั้งในยกที่สามแล้วก็แพ้คะแนนสองครั้งครับชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดได้สิบแปดครั้งเลยน็อกคู่ชกสองครั้งแล้วก็ยังไม่เคยแพ้น็อกใครในเวทีเมืองกรุงมาก่อนนัดนี้ผมก็เลยอ่านว่าน่าจะยืนยาครบห้ายกไม่น่าจะแพ้น็อกให้ทางด้านของชกในนัดนี้นะครับนะเคยชกที่ช่องเจ็ดแล้วหนึ่งครั้งนัดล่าสุดที่ชิงแชมป์นะก็ปรากฏว่าแพ้ไปนะครับนะวันนั้นก็แพ้หลักแพ้เหลี่ยมไปนะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินเด่นเมืองจันทร์ปอมงคลอินเด่นเมืองจันทร์นี่ก็เป็นมวยขวาครับนะรูปร่างนี่ก็ดูว่าจะได้ลอยสูงยาวกว่านะครับนะทรงมวยนี่ก็ประเภทฝีมือปูบุญเข่าในครับรู้ครับได้เก็บการวุฒิทำได้ดีมีท่านนอกปีทไหนชกวงในเก่งกว่าวงนอกเล็กน้อยนะครับนะวงนอกก็ดีนะวงในก็ดูว่าจะดีด้วยนะครับนะวงนอกนี่แต่ดูว่าความหนักความแรงนี่จะเป็นรองแล้วก็ ทางด้านของเด่นเมืองจันทร์เมืองจันทร์นี่มีทั้งชนะน็อกเขาและก็แพ้น็อกเขาได้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของหัวใจผมดูว่าเป็นรองทางด้านของฝ่ายเพชรเดือด อยู่พอสมควรเลยนะครับข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านเด่นเมืองจันทร์อายุ สิบเก้า ปี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เซนติเมตรก็สูงกว่าประมาณสักห้า สี่ ห้า เซนเลยนะประมาณห้าเซนจากศรีสะเกษกระดูกมวยก็ใกล้เคียงกันครับ ห้าหกสิบ ไฟซ้อมอยู่ที่ปอมงคลอินครับปล่อยๆนี่ห้าสิบสามกิโลกรัมมากกว่าสามกิโลนะครับนะพอชกเวทใหญ่กว่านะก็ต้องดูด้วยว่าการคุมน้ำหนักของทางด้านเด่นเมืองจันทร์นั้นมาแบบไหนอย่างไรนะ เวทน้ำหนักที่ชกอยู่จำก็อยู่ประมาณสักหนึ่งร้อยสิบปอนด์นะครับนะนัดนี้หนึ่งร้อยหกปอนด์นี่คุมเหนื่อยแน่นอนนะครับนะปีหกแปดชกไปแล้วสองครั้งนกก็ชกหนึ่งครั้งในยกที่สี่แล้วก็แพ้นอกหนึ่งครั้งในยกที่หนึ่งนะครับนะโดนเพชรสามนี่อัด เตะขาเจาะยางสมัดนี่แพ้น็อกไปในยกหนึ่งที่ช่องเจ็ดนี่แหละนะ ชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดนี่ก็ยี่สิบครั้งนะก็ถือว่ากระดูกมวยเมืองกรุงพอกันนะครับนะก็ชนะน็อกคู่ชกห้าครั้งนะครับเป็นการชนะน็อกในยกที่หนึ่งยกที่สองยกที่สามยกที่สี่เลยและก็เคยแพ้น็อกให้ทางด้านของชกเวทีเมืองกรุงหกครั้งนะ น็อกห้าแต่แพ้น็อกหกนะครับเป็นการแพ้น็อกตั้งแต่ยกที่หนึ่ง สอง สาม สี่เช่นกันนะครับนะเพราะฉะนั้น ในเรื่องของธาตุมวยนี่ผมดูว่าเป็นรองทางด้านของฝ่ายแดงชัดเจนเพราะแดงไม่เคยแพ้น็อกใครมีแต่น็อกเขานะครับ เคยชกที่ช่องเจ็ดมาทั้งหมดในห้าครั้งครับสำหรับทางด้านของเด่นเมืองจันทร์นะก็ชนะคะแนนสามครั้งแพ้สองครั้งเป็นการแพ้น็อกหนึ่งครั้งที่ช่องเจ็ดนะครับ สำหรับทางด้านของฝ่ายแดงเพชรเดือดนี่เป็นมวยเพชรเดือดนี่ก็เป็นมวยซ้ายส่วนทางด้านของฝ่ายเด่นเมืองจันทร์เป็นมวยขวาผมเองก็ไปไล่ดูการชกของทางด้านเด่นเมืองจันทร์นะครับนะว่าเมื่อชกกับมวยซ้ายแล้วจะเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับนะผมเองก็พออนุมานได้ว่าทางด้านของ เด่นเมืองจันทร์เนี่ย ชกกับมวยซ้ายก็น่าจะแพ้มวยซ้ายนะครับนะก็แพ้น็อกให้กับทางด้านของสิงห์สุราชนะแล้วก็แพ้คะแนนด้วยนะครับนะก็คือเจอสิงห์สุราชสองครั้งนี่ทั้งแพ้น็อกทั้งแพ้คะแนนนะครับแล้วก็แพ้น็อกนี่เป็นแพ้น็อกยกที่หนึ่งเตะขานะครับนะโดนเตะขาแพ้น็อกตลอดเลยแพ้น็อกให้ทางด้านเงาอีทีปตททองทวีนะครับนะก็โดนเตะขาต่อยหมัดนี่แหละนะก็ทิ้งตัวไปนะครับนะแล้วก็แพ้คะแนนให้กับทางด้านสิงห์สุราชอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นชกกับมวยซ้ายก็ดูว่าจะแพ้มวยซ้ายนะครับนะวันนี้มาเจอมวยซ้ายนะครับนะเพชรเดือดนี่เตะขาเจาะยางตะหมัดส่วนทางด้านฝ่ายมันเป็นมวยขวา ที่แพ้น็อกมานี่โดนเตะขาเจอยางหมดแพ้น็อกตลอดเลยวันนี้ก็เลยอ่านว่ามาเจอของแสลงเลยครับสำหรับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินนะครับนะแพ้มวยซ้ายด้วยบังแข้งซ้ายบังอาวุธซ้ายนี่ไม่เป็นนะแล้วก็โดนเตะขานี่สะดุ้งตลอดโดนหมัดนี่ก็มีวูบวาบเรรวนทิ้งตัวตลอดด้วยนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้โอกาสที่ด้านของเพชรเดือดจะชนะน็อกทางด้านของเด่นเมืองจันทร์มีสูงมากทีเดียวนะครับที่ตัวชอบคนช่างก็ยังชอบไปที่ด้านของเพชรเดือดโกริตะมวยไทยนะครับแล้วก็ให้ทางด้านของเพชรเดือดเป็นมวยเด็ดลุ้นนับน็อกนะครับนะเป็นมวยเด็ดลุ้นนับน็อกไปก่อนได้เลยนะครับนะก็ยังชอบไปที่ทางด้านของเพชรเดือดนะครับนะก็ดูว่าชนะน็อกได้นะครับนะดูว่าชนะน็อกได้เลยนะครับ คู่ที่สามครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงเหนือสิงห์สิทธิ์กำนันนิรันดร์พัฒนาขฟ้าน้ำเงินทะเลทองโชติผลไม้สดนะครับมวยคู่นี้ก็ชกกันพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยห้าสิบแปดปอนด์นะครับมีการเดิมพัน เดิมพันนอกเนี่ยหกแสนบาทเท่าเดิมนะครับนะนัดล่าสุดนี้เขาเสมอกันมาแล้วก็มีติดแปลนนวมหกแสนบาทนัดนี้ก็มีหกแสนบาทเช่นกันนะครับได้รับการยืนยันจากกำนันนิรันดร์มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ทางด้านของเหนือสิงห์สิทธิ์กำนันนิรันดร์นี่ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่ก็ดูว่าจะสูงยาวแต่อาจจะเสียเปรียบช่วงชกนะเป็นเสาโทเลขนะครับนะเสาโทเลขชกกันเลยแล้วก็เป็นมวยรุ่นยักษ์ใหญ่ชกกันนะครับนะทรงมวยทรงมวยก็ฝีมือบูบุญเข่าในครับรู้ครับได้เก็บกันวุฒิทำได้ดีมีท่านนอกเป็นตัวไหนชกวงนอกวงในเก่งพอกันนะครับนะก็บางครั้งบางคราวก็จะจะถอยเยอะนิดนึงนะสำหรับทางด้านฝ่ายน้ำเงินคือทำได้พอคู่ชกออกอาการไม่ดีก็ออกมาถอยเต้นซะหน่อยประมาณนี้นะครับนะก็คือประเภทยึกยึกยักยักคิดคิดช้าทำช้าแหละแต่ถ้าเกิดว่าจังหวะทำจังหวะฉายก็ถือว่าทำได้ดีครับนะ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านเหนือสิงห์ก็อายุ ยี่สิบสาม ปี หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนนี่เสาโทรเลขกันนะครับจากอุบลกระดูกมวยก็ประมาณสักหกสิบกว่าไฟซ้อมอยู่ที่สิทธิ์กำนันนิรันดร์ยโสธรครับปล่อยๆนี่เจ็ดสิบหกกิโลกรัมเวทชกประจำนี่ก็จะอยู่ประมาณสักหนึ่งร้อยห้าสิบหกถึงหนึ่งร้อยห้าสิบแปดปอนด์ปีหกแปดชกไปแล้วสองครั้งนะก็ชนะหนึ่งครั้งแล้วก็แพ้น็อกหนึ่งครั้งในยกที่หนึ่งครับโดนหมัดของคู่ชกนี่ก็นับแปดอีก อีกทีหนึ่งก็ไม่ต้องนับเลยนะครับนะก็หงายท้องไปเลยครับ ชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดนี้ห้าครั้งครับนะก็ชนะสามครั้งเป็นการชนะคะแนนทั้งหมดไม่เคยน็อกใครในเวทีเมืองกรุงมาก่อนนัดนี้ผมเมื่ออ่านว่าไม่น่าจะน็อกทางด้านของทัดเลทองได้นะครับนะก็ดูว่าทางด้านของเหนือสิงห์น่าจะน่าจะ เกมยาวแหละนะคงจะน็อกทางด้านของชกยากเลยนะเคยชกที่ช่องเจ็ดไปแล้วหนึ่งครั้งก็วันนั้นก็ชนะคะแนนไปนะครับนะแต่ว่าทางด้านของยอดภูผาวันนั้นนี่ทำน้ำหนักไม่ได้นะครับนะทำน้ำหนักไม่ได้ลดแล้วลดอีกก็ลดไม่ลงนะครับนะมาน้ำหนักเกินเยอะนะก็ปลายๆในยอดภูผาก็ยุบไปแต่ว่าต้นๆก็ ต้นๆนี้ก็ตกเป็นรองนะครับนะเพียงแต่ว่าปลายๆก็ได้เปรียบสภาพร่างกายก็ชนะไปนะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินทะเลทองโชติผลไม้สดนะครับนะก็กล้าเดิมพันด้วยนะครับนะข้างละ สามแสน บาทนะครับนะก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างสูงยาวได้ลอยทรงมวยก็ฝีมือบูบุญเข่าในครับรู้ครับได้เก็บการวุฒิทำได้ดีมีทนอกเป็นทนายชกวงในเก่งกว่าวงนอกเล็กน้อยทรงมวยก็แข็งแกร่งแข็งแรงตลอดเกมวงนอกก็ดีครับนะแล้วก็เป็นมวยที่ขยันกว่าด้วยทางมวยก็คงจะต้องเป็นฝ่ายเดินเข้าใส่นะครับ ข้อมูลทางเทคนิคของทางด้านทะเลทองอายุ ยี่สิบเก้า ปี แก่กว่า หก ปี หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เซนสูงกว่า สาม เซนติเมตรจากบุรีรัมย์นะครับนะอุบลบุรีรัมย์ก็จังหวัดติดกันนะครับกระดูกมวยก็ชกมาประมาณสัก สองร้อยไฟได้นะครับนะเพราะชกมานานแล้วครับสำหรับทางด้านของทะเลทอง ปี หกแปดนี่ยังไม่ได้ชกในเวทีเมืองกรุงนะครับชกอยู่ที่ภูธรตลอดเลยชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดนี่ก็ห้าสิบครั้งแล้วนะครับนะเพราะว่าเข้าเวทีเมืองกรุงมาตั้งแต่ปี ห้าเก้า นะครับนะก็ประมาณสิบปี เพิ่นจะเข้าเวทีเมืองกรุงมาก่อนนะครับนะก็ชนะนกคู่ชกในเวทีเมืองกรุงในห้าครั้งเป็นการชนะในยกที่สามกับยกที่สี่มากที่สุดเลยก็เคยและก็เคยแพ้นอกสามครั้งเป็นการแพ้นอกในยกที่สามกับยกที่สี่เช่นกันนะครับนะ นัดนี้ก็ได้กลับมาชกที่ช่องเจ็ดทางด้านของทางด้านของทะเลทองนี่ก็เคยชกที่ช่องเจ็ดแล้วนะครับนะทางด้านของทะเลทองนี่ก็เคยชกที่ช่องเจ็ดนะ เมื่อก่อนนี้ก็เป็นแชมป์ช่องเจ็ดนะสำหรับทางด้านของทะเลทองนะครับนะนัดนี้ก็ได้กลับมา ได้กลับมาชกที่ช่องเจ็ดอีกครั้งหนึ่งนะครับ มวยคู่นี้นี่เคยชกกันมาแล้วสองครั้งนะก็ชกกันที่ต่างจังหวัดนะครับครั้งแรกก็เป็นทางด้านของเหนือสิงห์เป็นฝ่ายชนะคะแนนไป ครั้งที่สองนี่ก็เสมอกันนะครับเดิมพันหกแสนบาทเมื่อเดือนที่ผ่านมานะครับนัดนี้ก็มาเจอกันใหม่ครับนัดที่สามนะ แล้วก็มีเดิมพันหกแสนบาทเหมือนเดิมนะครับนะรูปเกมนี่ผมดูว่าทางด้านของทะเลทองจะต้องออกนำก่อนเพราะว่าเป็นมวยที่ขยันเดินกว่านะครับนะขึ้นไปนี่เดินเข้าใส่ ทางด้านของทะเลทองนี่เป็นมวยที่ขยันแล้วก็อาวุธมวยนี่หนักแรงปั๊บปตีกระดูกดีชกเวทีเมืองเมืองกรุงมาก่อนแล้วก็ชกที่ช่องเจ็ดมาก่อนนะเชื่อว่าน่าจะออกนำก่อนส่วนปลายๆจะคุมได้หรือไม่นะครับนะก็ว่ากันอีกทีแต่ว่ามวยแบบนี้นี่เข้ามวยออกนำก่อนได้เปรียบนะครับออกตัวได้ก่อนนะครับชี้ตัวชอบก่อนช่างยังชอบไปที่ทางด้านของฝ่ายน้ำเงินทะเลทองโชติผลไม้สดนะครับ คู่ที่สี่ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดง หยกคีรีเทียนมวยไทยพบทางด้านของฝ่ายน้ำเงินเด่นสิทธินายกทิเวตพงศ์มวยคู่นี้ชกกันพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์ทางด้านของฝ่ายแดงหยกคีรีก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างได้ลอยทรงมวยก็ประเภทฝีมือเข่าในชกวงในเก่งกว่าวงนอกนะทรงมวยนี่จะแข็งแกร่งแข็งแรงอาวุธมวยนี่ถือว่าหนักแรงทุกลูกเลยครับนะแต่ว่าต้นๆไม่ค่อยขยันนะก็ต้องดูด้วยครับถ้าเกิดว่าหยกคีรีออกมาขยันก็ชนะชนะได้เลยนะแต่ว่าเพียงแต่ว่าต้นๆเนี่ยที่ผ่านมาไม่ค่อยไม่ค่อยขยันแต่นัดล่าสุดนี่ขึ้นมาในชิงเดินก่อนเลยนะก็ถ้าเกิดว่าชกแบบทรงชิงเดินก่อนนี่โอกาสที่หยกคีรีจะชนะก็มีสูงเช่นกันนะครับ ข้อมูลทางเทคนิคของทางด้านหยกคีรีอายุ ยี่สิบสี่ ปีหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนจากจังหวัดสุรินทร์กระดูกมวยก็ชกมาเป็นร้อยนะปล่อยๆก็ห้าสิบเก้ากิโลกรัมเวทชกประจำก็หนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์ปีหกแปดชกไปสามครั้งก็ชนะคะแนนหนึ่งครั้งแพ้สองครั้งเป็นการแพ้ให้กับทางด้านของชกนี่แหละทั้งสองครั้ง แล้วก็แพ้น็อกหนึ่งครั้งในยกที่สี่แพ้แตกที่ช่องเจ็ดด้วยนะครับชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดในห้าสิบครั้ง ชนะน็อกคู่ชกเพียงครั้งเดียวนะเพราะฉะนั้นอาวุธมวยของทางด้านฝ่ายแดงไม่ได้หนักแรงนะครับนะ ทางด้าน ฝ่ายแดงน็อกคู่ชกเพียงครั้งเดียวก็ก็คงจะไม่มีลูกหนักแหละนะแล้วก็เคยแพ้น็อกถึงห้าครั้งเลยครับนะก็โดนหมัดโดนศอก โดนเตะก้านคอบ้างอะไรบ้างนะครับนะก็แพ้น็อกห้าครั้งครับในเวทีเมืองกรุงชกที่ช่องเจ็ดมาทั้งหมดในสิบห้าครั้งก็ชนะเจ็ดครั้งเป็นการน็อกหนึ่งครั้งในยกที่สี่แล้วก็แพ้แปดครั้งเป็นการแพ้น็อกสองครั้งในยกที่หนึ่งกับยกที่สี่ก็เคยแพ้น็อกที่ช่องเจ็ดนะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินเด่นสิทธินายกทวิตพงศ์ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่เป็นรองนะกำยำล่ำสันหนาตันเสียเปรียบช่วงชกเล็กน้อยทรงมวยก็ประเภทฝีมือเข่าในครับชกวงในเก่งกว่าวงนอกนะข้อแขนนี่จะแข็งแกร่งแข็งแรงเลยถ้าขึ้นคอได้นี่คู่ชกนี่แก้ไขยากแล้วก็มีหมัดมีศอกที่ออกอันตรายครับลูกเตะขาก็หนักนะ ต้นๆนี่เขาจะเตะขาต่อยหมัดฟันศอกนะปลายปลาเนี่ยปล้ำฟัดและตีเข่าในก็ถือว่าช่วงหลังสภาพร่างกายก็ดีด้วยนะครับนะชนะมาแล้วสี่ไฟติดต่อกันนะครับนะแต่ว่าทางด้านของเด่นเนี่ยจะรื้อเวทีไปนิดหนึ่งนะเนื่องจากว่ามีการขึ้นรายการชกมวยวันมาโดยตลอดนะอันนี้อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญก็ได้นะไปซ้อมเพื่อที่จะชกมวยวันนะครับนะแล้วก็คู่ชกนี่ถอนไปหรือว่าเลื่อนมาตลอดนะสุดท้ายก็ต้องมาชกมวยไทยห้ายกนะครับนะ ไปซ้อมมวยวันชกซ้อมมวยวันแล้วมาชกมวยไทยห้ายกอาจจะสับสนหรือว่าอาจจะผิดคีย์ก็เป็นได้นะครับนะไหว้ครูค่อมคีย์ก็เตะ ค่อมจังหวะค่อมจังหวะอาจจะไม่ดีก็เป็นไปได้สูงเช่นกันนะครับนะมวยคู่นี้ไม่แบเบอร์นะครับนะในสายตาผมมองว่าไม่แบเบอร์ครับนะมวยคู่นี้เคยชกมาแล้วสองครั้งอ่ะนะหยกคีรีก็แพ้คะแนนแล้วก็แพ้น็อกแพ้แตกในยกสี่แต่ว่านัดนี้ก็ยังมาให้เจอมาประกบให้แก้มือกันอยู่นะครับนะการชนะของนัดที่แล้วเนี่ยทำให้ทางด้านของหยกคีรีเนี่ย ได้คุยตกลงกับทางด้านทีมงานผู้จัดได้แหละว่าวันที่ชั่งน้ำหนักแล้วก็ทำน้ำหนักไม่ได้นะครับนะลดยากวันนั้นคุมเยอะแต่สุดท้ายก็ทำจนได้นะครับนะแล้วก็มี ข้อสัญญากันไว้ครับว่าถ้าหยกคีรีชนะนัดนี้ก็จะประกบให้แก้มือกับเด่นนะเพราะว่าหยกคีรีเขาอยากจะแก้มือกับเด่นเพราะวันนั้นนี่เขาบอกเขาเริ่มทำได้ เริ่มตีได้เริ่มขึ้นคอได้แต่มาแตกกรรมการตัวหมอจับแพ้ซะก่อนนะก็หยกคีรีก็ทำน้ำหนักจนได้ครับวันนั้นนี่ก็ทำหนักจนได้แล้วก็ชกชนะพลิกชนะด้วยนะครับนะมีแต่คนเล่นน้ำเงินนะแต่หยกคีรีก็พลิกชนะมาได้ก็เลยได้มาชกแก้มือนะครับเพราะฉะนั้นการเตรียมฟิตซ้อมหยกคีรีดีกว่าแน่นอนนะครับนะเด็กตั้งใจที่จะแก้มือส่วนเรื่องของเด่นก็ซ้อมชกวันแล้วก็มวยในเลื่อนมาตลอดครับสำหรับเด่นก็คือซ้อมๆหยุดๆนะก็ต้องดูด้วยบุรีรัมย์ฝนตกทุกวันหรือไม่นะครับนะถ้าฝนตกก็การเตรียมฟิตซ้อมก็อาจจะเป็นรองทางด้านของค่ายใหญ่นะครับเทียนมวยไทยซ้อมอยู่ที่กรุงเทพนะครับ มวยคู่นี้ก็คงจะคู่ขี้สูสีไปพลิกไปพลิกมาแต่ว่าถ้าเข้าเด่นก่อนผมอ่านว่าต้นๆมีโอกาสได้ออกตัวก่อนนะครับราคาต้องไปก่อนถ้าทางด้านของหยกคีรีจะชนะได้จะต้องชนะ ในปลายปลายยกที่สี่ซึ่งตอนนั้นเราก็คงจะออกตัวกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับนะเพราะว่า มวยจะแพ้ชนะไม่ต้องไปสนใจครับหน้าที่เรานะหากระสุนจากกระเป๋าคนอื่นมาใส่กระเป๋าเราอย่างเดียวก็พอนะครับแพ้ชนะเป็นเรื่องของนักมวยนะครับเข้าทางด้านฝ่ายน้ำเงินก่อนมีโอกาสออกตัวได้ก่อนได้เปรียบก่อนรับทรัพย์ก่อนนะครับเชียร์ตัวชอบกันช่างยังชอบไปเที่ยวของเด่นสิทธินายกทวิตพงศ์นะครับก็ครบถ้วนกันทั้งสี่คู่ครับสำหรับการวิเคราะห์วิจารณ์ชั้นเชิงมวยก่อนชกของช่องเจ็ดสีนะแล้วก็เดี๋ยวช่องหลังจากนักมวยชั่งน้ำหนักเสร็จก็จะฟันธงหลังชั่งลงคลิปให้อีกครั้งในเช้าวันอาทิตย์นะครับนะชอบแบบไหนอย่างไรอยากจะฟังผมพากย์นะครับนะก็ในเวทีทุกคู่ทุกช่องนะครับมีข้อมูลมวยโดยละเอียดก็ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า แปด แปด ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า แปด แปด ชอบแบบไหนอย่างไรบอกกันได้เลยมีบริการให้ทุกอย่างแล้วก็เปลี่ยนอุปกรณ์ใหม่ทั้งหมดนะครับนะลงทุน หนึ่งแสนกว่าบาทเลยนะครับนะเปลี่ยนเครื่องรับโทรศัพท์ไปแสนกว่าเลยครับนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า สมาชิกไม่ช่วยนะครับไม่สนับสนุนนี่ก็จะไม่มีเงินมาเปลี่ยนอุปกรณ์นะครับนะเปลี่ยนครั้งนี้ ยกใหม่ทั้งชุดนี่หนึ่งแสนกว่าบาทนะครับนะก็ต้องบอกกันว่าได้เปลี่ยนอุปกรณ์มวยหูครบ ทุก เครื่องนะครับนะยกเซตขึ้นมาใหม่หมดเลยยกทั้งชุดขึ้นมาใหม่นะก็เป็นเครื่องใหม่อาจจะดีที่สุดนะครับนะเพราะว่า ผมใช้เครื่องใหม่ชุดนี้เนี่ยเป็น Android หมดเลยนะครับนะไม่เป็น สี่ ห้าจี หมดเลยนะครับนะรองรับ สี่ ห้าจี หมดเลยไม่มี สามจี แล้วนะครับนะก็อาจจะ ดีกว่าของคนอื่นๆก็เป็นไปได้ก็ยังไงก็โทรมาทดสอบกันได้เลยนะครับนะว่า เครื่องใหม่นะครับลงทุนไปแสนกว่าบาทนี่การฟังเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับนะศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า แปด แปด โทรกันไปสมัครกันตั้งแต่เนิ่นๆการันตีว่าเต็มทุกเครื่องนะครับนะก็ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ